บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สุผู้สุคนกับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของ ปวน ศูนย์เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวันจันทร์ที่สี่บ่เข้าพี่น้องหลุด เข้ามาสามงวดสี่งวดหลุด บัดมาหลุดเนาะพี่น้องเมื่อวันจันทร์หลุด บ่เข้า เลขมันออกกัน ห้าแปดเก้าล่างกะ เจ็ดห้า ล่างนี่เจ็ดห้าของปู ของปูศูนย์เจ็ดบ่เข้าพี่น้อง หลุดเลยหลุดหมดเป็นหมดหลุดหมดเลย ทั้งเลขวิ่งทั้งเลขจับคู่ อ่ะเลขมีเขาไม่หลุดเข้ามาตามกันต่อพี่น้อง บ่เข้าก็คือบ่เข้า อ่ะมาตามกันต่อมาเบิ่งนำกัน ว่าปูจะให้ตัวใดมา อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจเขากลุ่มเนาะพี่น้องเขาฟรี บ่ได้เสียเงินหรอกพี่น้อง บ่ได้เสียเงินเสียค่าอิหยังดอกนะ ใครที่ไลน์มาได้ตามเบอร์นี่แหละ เขากลุ่มเพชรพารวยเขาฟรี เอฟ ซี ท่านใดมักหวยหุ้น หรือว่า สแกนนี่ก็ง่ายพี่น้อง นี่เข้ากลุ่มฟรีเพชรพารวยนี่ สแกนไลน์นี่ก็ง่ายได้อพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดมัก แนวทางหวยหุ้นเนาะ วันพุธ ที่หก บนล่างวิ่งลูด หก หกกับหนึ่ง ปูเน้นหก เด่นที่หก หกแปด เจ็ดแปด ห้าแปด หกเก้า เจ็ดเก้า ห้าเก้า หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ห้าหนึ่ง เก้าคู่บนล่างไปกลับ ปูให้เน้นติดหก เน้นที่ติดหก ติดหนึ่งตัวกันตัวร่อง อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ ลาวพัฒนาปูศูนย์เจ็ด วิ่งหกกับหนึ่งเน้นหก ส่วนจับคู่นี่ก็หกแปด เจ็ดแปด ห้าแปด หกเก้าเจ็ดเก้าห้าเก้า หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่ง ปูเน้นติดหกหกแปดหกเก้าแล้วก็หกหนึ่ง เบื้องไล่มือของปูเนี่ยพี่น้องเนี่ย ปูศูนย์เจ็ดนี่ นั่นละปูขีดเส้นใต้นี่คือตัวเน้นเน้นหกได้พี่น้องเด้อเน้นหก เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งมื้อแลงนี่ บ่มักกะผ่าน เอากราบขอบพระคุณปู่ศูนย์เจ็ดหลายๆครับผมขอให้พี่น้องโชคหมานกันสู้ผู้สู้คนเด้อ รวยๆเฮงๆปังๆกัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม